พาตริก กุสตาฟส์สันอนาคตกองหน้าตัวความหวังของทีมชาติไทย ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ชื่อของธีรศิลป์แดงดายังเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทย ที่ยังไม่มีใครมาทดแทนได้ ด้วยความครบเครื่องทั้งสรีระร่างกายที่บังบอลพักบอลได้ รวมทั้งลูกกลางอากาศที่ทำได้ดี อีกทั้งความคมก็ไม่ได้เป็นรองใคร จึงยากที่จะหาใครมาทดแทน ถึงแม้อายุจะปาไป 36 ปี ซึ่งอาจมีบางช่วงเวลาที่มีคลื่นลูกใหม่เข้ามาทดแทนบ้าง แต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนระยะได้ โดยในปี 2013 ที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้สร้างทีมยุคใหม่ขึ้นมาที่เน้นเหล่าดาวรุ่งเป็นหลัก และก็สามารถพาทีมชาติไทยชุดนั้นคว้าแชมป์ซีเกม 2013 ได้ ตามด้วยอันดับที่ 4 ในฟุตบอลเอเชียนเกม 2014 ด้วยแกนหลักกองหน้ามีตัวเก่งอย่างอดิศักดิ์ไกรสอนและชนานันท์ป้อมบุปผา จากนั้นก็มีชื่อของเจนลบสำเภาดีเพิ่มขึ้นมาในซีเกม 2015 และหลายคนคาดว่าเรารายชื่อนี้จะมาทดแทนพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา แต่หลังจากนั้นแต่ละคนก็ค่อยๆหายออกจากรายชื่อในทีมชาติไทย จนต้องกลับมาใช้งานพี่มุ้ยเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม และจากนั้นก็มีชื่อของสุภชัยใจเด็ดเข้ามา ที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะใกล้เคียงพี่มุ้ยที่สุดที่สามารถฝากความหวังไว้ได้และยืนระยะได้หลายปี จนมาล่าสุดทีมชาติไทยได้เจอเพชรเม็ดงามที่รอการเจียระไนให้สมบูรณ์แบบอย่างพาตริก กุสตาฟส์สันซึ่งเจ้าตัวเป็นกองหน้าที่มีความสูงใหญ่และมีจุดเด่นเรื่องความแข็งแกร่งตลอดจนเล่นลูกกลางอากาศที่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นอีกทั้งยังมีความคล่องแคล่วและเทคนิคที่ดีซึ่งด้วยอายุที่เพียง 23 ปีทำให้ยังสามารถพัฒนาได้อีกมากมายและหลายคนตั้งความหวังว่าเจ้าตัวจะเข้ามาเป็นกองหน้าอนาคตตัวความหวังของทีมชาติไทย โดยกูตับสั้นเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปี 2001 ที่ประเทศสวีเดน โดยมีคุณพ่อเป็นชาวสวีเดน ส่วนคุณแม่เป็นคนไทย โดยเจ้าตัวได้เริ่มเล่นฟุตบอลกับเยาวชนของสโมสรอัตวิดาเบิร์ก ทีมในลีกสูงสุดของสวีเดน จนในปี 2019 ด้วยวัยเพียง 18 ปี ก็ถูกดันขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่ จากนั้นในปี 2021 กูตับสั้นย้ายไปที่สโมสร IF ซิลเวีย ทีมในลีกระดับ 3 ของประเทศสวีเดน ซึ่งทำให้เจ้าตัวได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยในฤดูกาลนั้นลงสนามไป 27 นัด ยิงไป 9 ประตู จนในปี 2022 ถูกสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทยอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดที่เห็นถึงความสามารถของเจ้าตัว ที่จะมาเป็นอนาคตของสโมสร จึงคว้าตัวมาร่วมทีม และปล่อยให้กับสโมสรเชียงใหม่ FC ทีมในไทยลีก 2 ยืมตัวไปใช้งานก่อน เพื่อหาประสบการณ์และโอกาสการลงสนาม จากการลงสนามสม่ำเสมอกับเชียงใหม่ FC ทำให้ฟอร์มการเล่นไปเข้าตาของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะจึงถูกเรียกติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ครั้งแรกในรายการดูไบคัพ 2022 ตามด้วยซีเกมในปีเดียวกัน จากนั้นในปี 2024 กูสตาฟส์สันย้ายไปหาประสบการณ์ใหม่กับสโมสรนาราคับ ทีมในระดับเจลีก 3 ประเทศญี่ปุ่นด้วยสัญญายืมตัว และก็ทำผลงานได้ดี โดยยิงได้ 2 ประตูและจ่ายอีก 2 จากการลงสนามในลีกไป 18 นัดในฤดูกาลนี้ จนล่าสุดถูกมาซาทาดะ อิชิอิเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในฟุตบอลอุ่นเครื่องสามเส้าที่ประเทศเวียดนาม และเจ้าตัวได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง ในเกมพบกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งเป็นการเล่นชุดใหญ่ครั้งแรกของเจ้าตัวอีกด้วย และก็ทำผลงานออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ โดยยิงไป 1 และจ่ายอีก 1 พาทีมชาติไทยบุกชนะทีมชาติเวียดนามไป 2 ประตูต่อ 1 ทำให้ถูกยกย่องว่าจะมาเป็นอนาคตกองหน้าตัวความหวังของทีมชาติไทย ที่เหมือนกับเพชรเม็ดงามที่รอการเจียระไนเท่านั้น ซึ่งนอกจากกูสตาฟส์สันแล้วยังมีธีรศักดิ์เผยพิมายวัย 22 ปีจากการท่าเรือ FC ที่จะเป็นอีกหนึ่งความหวังของทีมชาติไทยเช่นกัน ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ